เฮ้ยมานี่หามานี่หามานี่ฮะเตรียมพร้อมยัง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ครับ
ไอ้น้องคิดว่าก่อนนะเตรียมพร้อมยังเตรียมพร้อมยัง
น้องผู้ชายอยู่ตรงหัวช้างครับ
อ่า
ผู้หญิงอยู่ข้างหน้าช้างประมาณหลังหูอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ครับ
ไอ้หญิงอยู่หลังหู หลังหูข้างนี้ หลังหูข้างนี้ ตรงที่เขาจับอยู่
เออตรงนี้จับนี้ก็ได้จับได้ไหมจับด้วยไหม
จับด้วยก็ดี
นิ่งนิ่ง นิ่งก่อนนิ่งเอานิ่งไม่ต้องเดินตามพอนิ่งก่อนนิ่งนิ่ง
น้องผู้ชายเหมือนกันจับหูไว้แต่จับหูใกล้ๆตรงตรงโคนหูถูกต้องโอเคเอาตัวเข้าไปชิดได้ถ้าชิดเป็นไปได้
นิ่ง จับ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 นี่ไว้เลยละ
พยายามใช้เทเลนะครับ เพราะว่าเรามีเงาที่หัวอยู่ โอเค
ถอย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 จะเดินตามมาไหม
เดินหน้าอีกแล้ว
อ่ะถอย
เดี๋ยวนะต้องพาพาน้องไปไกลๆหน่อยเลยครับ
ถอยแล้วเดี๋ยวให้เดินมาอย่างนี้
ยิ่งไกลยิ่งดีตอนนี้เราใช้พกเทเลถ่าย
อ้าวเดินไปที่นะคิดเจ็ดอ๋อนี่
มาแล้ว โอเคไอ้ไปอยู่ตรงโล่งๆเลยยิ่งดี
ครับ
เอามาแต่โลกโลก
ตรงโล่งๆไม่มีหญ้าข้างหลังอ่ะข้างหลัง
เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับชุดไทยนะฮะที่อยุธยา
โลกเลยเดิน
โอเคพอแล้ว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  ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงโล่งๆไม่มีหญ้าจะดีมาก
โอ้ยยากตัดด้วยเวลาใส่รองเท้าอีกโน่นตายเลยบาดขาด้วยสู้เอา
นี่เรื่องสองฝั่งนะ อย่าไปแย่งกันนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ภาพกัน
นิ่ง
เชิญจ้า มา ตรงนี้ดีมากเลยเงาหัวไม่โดน
นิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อน
โอเค จับลองจับสองข้างดิ จับสองข้างไม่ก็เท้าเอวเอ้ยจับสองข้างไปสวยจับเท้าเอวตัวเองเท้าเอวตัวเองเท้าเอวตัวเองใช่
นิ่งถอยนี่ตานิ่ง
โอเค ดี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 คราวนี้มองนะ
นิ่งนิ่ง
มองที่หูช้างทั้งคู่
นิ่งก่อนนี่
มองที่หูช้างทั้งคู่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย หูข้างตัวเองอ่ะ โอเค ดีดีใจอย่างนั้นไว้สวยมากสวยมาก ผู้ชายมองกล้องเลย
เอา
มองกล้องทั้งคู่
นิ่งเลยตาถอยเลย
อ่ะนี่นี่นี่มองแฟลชตัวนี้ทั้งคู่
ชาไทยมองแฟด
เขาไม่นิ่งอยู่แล้ว เขาไม่นิ่งอยู่แล้ว
เออกินถอย
เวรกรรม
ถอยไปถอยไปถอยไป
กินห่วงกิน
มันมันติดผมมันเดินตามผมตลอด
ทางนั้นอยู่ใกล้ๆเลยครับ
ไปหลบอยู่หลังช้างเลย
พี่แต่ว่า
พี่ไปย่ออยู่หลังช้างเลย
แอบแอบเอาแอบแอบทั้งหลังเอาจับหางมันก็ได้
พี่พี่เปลี่ยนพี่เอาเสื้อสีแดงของพี่ออกได้ไหมขอโทษนะเพราะว่าถ้าติดเสื้อสีแดงนี่แบบโอ้โห
ได้ครับ
ยุ่งเลย เรื่องใหญ่เลย
เอาละอ่ะ
พี่นั่งยองๆอยู่ข้างหลังหรืออะไรก็ได้เอออย่างนั้นอ่ะแต่ว่าเอาเสื้อสีแดงออกพี่
เอาไปให้ติ้วครับเลย
อ่ะถอยก่อนถอยก่อนถอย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 
เอาไปให้ติ้วครับเลยติ้วฮะ
เสื้อฟีบอล
อ๋อ
คนได้เจาะนี่ไงกูเด็กกระโปงเลยก็นี่เขาบอกอย่างเตะ
ฮัลโหลครับพี่นัน
อย่างนี้ยังอย่างนี้ยังพอไอ้นั่นได้ถ้าเป็นเสื้อสีแดงนี่จบเลย
อยู่อยุธยาเลยครับพี่
แล้วพี่นั่งยองๆข้างหลังหรืออะไรไปอ่ะโอเคโอเค
อ๋อพอดีมาทำงานให้อยากทำงานถ่ายรูปให้อยาก
โอเคเอาเลย มาอยู่ข้างๆน้องไอ้หญิงอยู่ข้างตรงพุง
ครับ
มาหันหน้าไปนู่น
ผู้ชายอยู่ข้างหน้า
อ๋อผมผมปิดร้านเนี่ยผมปิดวันพุกอะ
อยู่ตรงหัว
ยัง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 
ครับ จะใจจะใจวันไหนบ่ฮู้นะ
นะมาตั้งกับผมเชื่อผมเคสผมคือเคสที่เป็นคนบอกเพราะฉะนั้นเคสผมจะเป็นเคสดีสุด
เออบ่บ่บ่ตันละอันน่ะถ้าใจด่วนน่ะไปลองไปหาแถว
อืมอ่านิ่งแล้วนิ่งแล้ว
เท่าไหร่
ร้าน
โอเค นิ่งละนิ่ง
ที่มีร้านอย่าง
ไฟเท่าไหร่
ละนิ่งละ
ชาไทย
ก็ได้เนาะถ้าถ้าใจด่วนเนาะ
อ่ะ
ไม่ใช่ตั้งแฟดผมไม่ได้พูดถึงท่าอื่นท่าอื่นนะตั้งให้ตามสบายใจแต่ว่าผมเดาว่าหนึ่งส่วนสี่นะ
ครับครับไปละไปละ อยู่หน้าหน้าอนามัยพุ่นนะครับ
ชาไทยชาไทยมองกล้องอ่า
ครับครับผมนะครับ ครับ
เพราะว่า โอเค สวยละสวยละหนึ่งสอง
อืม อะไรกดหน้าลงหน่อย
เท้าเอวทั้งคู่ใช่ แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นลักษณะของลำนิดนึงอ่าใช่ ผู้ชายเท้าเอวสวยละ
พี่หวาน channel อะไรนะ
อืม
กางขามากกว่าเดิม
Channel C
โอเค สวยสวยสวยใช้ได้
channel C
A
ใช้ได้
อืม
มองแฟดตัวนี้สองคนเลย มองแฟดตัวนี้ อ่ะหนึ่งสอง
ครับ
สวย
นางนางแบบไม่ต้องเก่งด้วยนางนางแบบไม่ต้องกลัวช้างด้วยนางแบบหน้าหน้ากลัวกวน
สวย ดี มองแฟดตัวเดียวเพราะไม่งั้นตาไม่ได้ไปด้วยกัน
อ่า ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าพูดถึงก็คือถ้าเป็นแสงธรรมชาติก็จะ
หนึ่งสอง ดีมาก
นางนางแบบไม่ต้องกังวลช้างเออ
ไม่ต้องกังวลไม่ได้ มันมันบังตลอดเวลาอย่ายิ้มไอ้หญิงอย่ายิ้มเพราะว่า เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเหล็กดัดฟันโอเคสวย
ถ้าบางบอกนะครับ
มองมองแฟดตัวนี้
ค่ะค่ะได้
มองแฟดตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวสูง เอ๋หญิงหันหน้าเข้ามาหญิงอ่าสวยสวยสวยหนึ่งสองโอเค
หญิงไอ้ดอกไม้อะมันบังทำให้เกิดเงาที่ตา
หญิงสลับข้าง สลับข้างมาข้างนี้ น้องผู้ชายสลับอีกข้างนึงครับ
โอ้ถอยมาถอยมา
ขอบคุณที่บอกถูกต้องเมื่อกี้ผมก็มองอยู่
พี่หวานไฟเท่าไหร่
ถอยมานี่ก่อนฮะมานี่ยังมาไหนฮะ
ยังไม่ได้เช็คเลย
อ่าผมบอกให้ไหม
ถอยมานะ
หนึ่งส่วนสี่
ถอยก่อน ถอย
หนึ่งสี่
ถอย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 พี่ไม่ถอยฮะ
ของของของพี่ยูริ
ถอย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 
channel อะไรอ่ะ
มันคนละ channel มันจะไปอะไรกันน่ะ
เออเธอใช้ของเธอ
มึงจะใช้มึงจะใช้คนไหน
ไม่ถอยเหรอ
แต่ใช้คนไหนมันไม่มันคุณไม่สามารถใช้ด้วยกันได้
จะปูนี่ นี่
คราวนี้หมดหมดเรื่องแล้วเงาตะตกผู้ชายไม่มีประโยชน์ใช่ป่ะ
เออนี่อ่ะนี่ก่อนนะ
อ่า
นี่อ่ะ
แต่ผู้หญิงต้องอย่างเงี้ยโอเคสวย
มันต้องปรับเงา
โอเค มองแฟกตัวนี้ มองแฟกตัวนี้ ตัวนี้นะ เฮ้ยกลับมาข้างนี้หน่อย โอเค สวย หญิงเข้าไปชิดอย่างนี้ได้ไหมอ่า สวย เอามือแตะโหนกเขาหน่อย
นิ่งนิ่งสัง
ดี
นิ่งอ่ะเนี่ยเนี่ย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วหันหน้าเข้ามาหันหน้าเข้ามา
นิ่งอ่ะ เอาไปสูงหน่อยยกมือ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 สูงยกมือสูง
สวยมาก ยกสูงด
ยกสูงหน่อยยกีมือสูง
อืม
จับเขาถอยไปก่อน
ถอย
อ่ะถ้าไม่ถอยพวกเราถอยนะ เอาอะไรแทน เอาเขาเอาเขาถอยง่ายกว่า
นายไม่ถอยเราถอย
ถ้าไม่ถอยเราจะถอยแต่ว่า อันเนี้ยเมื่อกี้เห็นไหมไม่มีเงาของ
พวกเรา
ไม่มีเงาพวกเราแล้ว โอเคแล้วอันน่ะแล้วค่อยๆเดินกลับมาเดี๋ยวเขาก็เดินกลับมาอยู่ดี แต่ตอนนี้ใช้ได้แล้วมุมใช้ได้แล้วจากหลังโอเคอะไรโอเคหมดเดี๋ยว
เดินกด
โอ้
ทั้งคู่นะพอมองตัวนี้เสร็จเดี๋ยวจังหวะไปมองตรง
น้องช้างซนนะครับก็เลยไม่ค่อยอยู่นิ่งนะครับ
ยอดยอด ยอดอะไรวะ
ติดเจ้าของเจ้าของก็ต้องไปแอบอยู่ข้างหลังนะครับ
ยอดยอดเจดีย์อะมองยอดเจดีย์ทั้งคู่
นี่ฮะเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ ชาไทยครูชา
good
ไทยกับน้องนางแบบ
good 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 very good
นะครับน้องหญิงนะครับ
มองยอดเจดีย์
ชุดไทย อืม
เอาบนสูงหน่อยยกมือหน่อยบนสาม
ผู้ชายชี้หน่อยชี้ที่ยอดเจดีย์ชี้ชี้ไม่ไม่ใช่อย่างเงี้ยอ่ะโอเคโอเคสวยสวย
ซ้ายยกมือหน่อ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 ยยกมือสูง
ผู้หญิงมองตามมือผู้ชาย
ยกมือสูงยกมือสูงทางนี้ทางนี้
ไอ้เจี๊ยช้างมันสึก
ทางนี้
แม่งเอ้ยเอาดู เอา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 วงมาฝากอีกอ่ะเดี๋ยวมองตามมือเขาชี้มาทางนี้พอ ชี้มาตรงไฟ อ่า สวยมากผู้ชายอ่าไอ้หญิงมองตามมือเขามองตามมือเขามา ไม่ มองตามมาทางนี้สิ มองตามไฟมาทางนี้อ่าสวยนั่นแหละนั่นแหละหนึ่งสองสวยมาก ดี
ที่ใส่หมวก
ยิ้ม
ยกมือหน่อยยกมือหน่อยยกมือหน่อยคนสองยกมือหน่อยยกมือสูง
สวยมากโอเค